จิ๊กจีจิ๊กจี ฮะ จิ๊กจี จิ๊กจี
แซ่บบ่เนี่ย
น่ากิน
แต่ว่ามันมา
มันเป็นไงบ่นี่
กินหยัง กินหยัง กินไหวเหรอเจ้าพี่ มันหวานเด้ มันหวาน
ตอนคุณกิน
มันหวานเด้
ลาบเป็ดมาซิมก่อน
มันหวาน
มันขมเลย
ที่หลายอย่างจังบ่ค่าข้อบ่
เขานั่นน่ะ
น้องไปเจ็บ
เอาไว้ตั้งก็ได้
คนอยาก
ตกใส่ปาก
ลูกหลานจะกินหยังลูก
เอามันมาแกงไหม
กินหัวอาหารหมูลาไปยัง เอามาอีกเดี๋ยว
เขาปั้นจะกินน้ำ ว่าแล้วมันอยากหมูกรอบ
กินหมูกรอบ
เออ
มันหิวซื่อๆดอก แม่บ่อยากให้มันกินเนี่ย มันเลยเบียร์
มันกินหัวอาหารเนาะ
เออ แม่เลยบ่ซื้อให้กิน บ่อยากให้มันกินเนี่ย
จีบเบิ่งเบิ่ง
มันเจ็บท้องมันนอนเหงาอยู่ ตามสิบ่รอดของพี่ บางมื้อ เอ้า มันกินไรมันไปกินหัวอาหาร
ครับ ครึ่ง
บ่นะ เขากินไม่กิน
ครับ ครับ เอาเป็ด เราก็ดอง
เอา นี่
มีหยังแม่บ่ซื้อ
มันมีส่ง เอามา
มีหวานบ่
หวานอยู่ด้วยเหรอแม่ วันนี้ก็เห็นรู้สึก
นี่นาก็เป็นบ่
มันสมกันเลย
เรื่องโด่งดังหรือเปล่า
แก้มส้มดังบ่
หน้าบานออก
ดังเอ็งเอ็งได้บ่ ว่าดังเอ็งเอ็งได้บ่ ดังเอ็งเอ็งได้บ่
หมูก็จะไปต้ม ต้มสบายพระ ต้มดิบ ต้มหวานนะ น้ำสีเหี่ยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ไอ้เฉลย ขอบคุณค่ะ เรียกไปบายไปเลยแม่
อันนี้เมื่อกี้นี่เสื้อเจ้าเนี่ย เก็บติดมือ
คนป้อนกันไม่กิน
ลากินยังลูก ไปกินหัวอาหารหลานนะลูกเด้อ ไปลูกไป ยังอยากปล่อยมาหาหมัดเขา บ่จะปล่อยเด้ จากนอนอยู่นี่ เป็นเสียงแมวกัดกัน เขากัดกันออกไป โอ้โอ้โอ้ หูเดียวยังมาเลียแม่ยามกินข้าวด้วยล่ะ โย่พื้นนั่นล่ะ
เอ้าเขาจะจม จม ทางขนบ้อม
เอ้า นี่อันนี้ โอ้ยยังอะไร
ป้อนเขาลงนะ
ป้อนแล้วแม่
จม เฮ้ย
เราจะป้อนนะลูกส่งกัน
จม
อุ้ย
มันผสมได้ไหม
ผสมเพี้ยนจังสั้นเหรอ
เอง
ฮะ อุ้ยเรื่องบ่ อีหลานสมมัน
แบบหมูกรอบ
เขาบ่พัดวือๆอยู่บ่อยู่
หนาว
คือจะว่าจังได๋เฮ็ด
หาตุ่มหลังให้มันได้ไหม
เลี้ยงดู นี่แล้ว
ตุ่มมันไหลพุ่น
โอ้ยอีแม่กับแพงคือกันนะลูกไปนั่งเงื้อนพุ่นไป เร็ว
เอ็ดเผลอ
ไว้ตั้งพุ่นอ่ะ
ต้มเป็ดทอด
เฮ็ดคือแถว เฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำ
อันนี้ไปมาเลย เอามาก่อนนะ
มันให้ออกหรอมั้ง
เอาออกแล้ว มากิน
จบแล้ว
น้ำมันหอนน้ำเป็ด
กินลูกมาผีมา
ต้มแซ่บ
เอาตอนนี้เอาเองลูก พี่อยู่แล้วเอาพี่รู้หล่ะทั้งทีเด้มามาพี่แม่เลยทั้งทีมา ปรุงแล้ว ปรุงแล้ว
เอาเค็มมันโทษ ข้าวปุ้นบ่
เข้มสิเข้มแม่เดี๋ยวเป็นปากเลย
โอ้ยลูกโจรมาครับ
พี่บ่ามาแต่ทางหลาย เออ
เราบ่เคยเห็นเลย
คุบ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  ข้ามไปพร้อมแล้ว พี่ลูกหลานทั้งทีเลย พี่แมวไหน
กับข้าวเขา
กลับเว้ย กลับเว้ย
ยาดินอันนี้มันเละเห็นว่าอันแก่แล้ว
อ๋อได้เนี่ยไม่ได้ สุดยอด
แซ่บอยู่ต้มเป็ด
คุณว่าผมว่า
แซ่บบ่แซ่บบ่ สุดยอด
คำสุดท้าย คำนำ
โอ้กิน
เอาเป็นผักกะเดาสุดยอด
มันขมบ่ แซ่บได้แม่มันนะ เขาสิถามหาอีกอยู่
ฮะ
ผักกะเดา ผักกะเดาบ่ผม
ครับครับ ออกไหมเมื่อกี้ ออกไปเลย
เขาเห็นยังไง
อ๋อกินยอดสักขอบคุณ น้ำอุ่น เอออุ่นแล้ว
แข้งขาคนคือมองขาไปเลย มองมันเป็นมองขาไป ใครอยากให้คนกิน ที่หลังเป็นข้าวปุ้น
เที่ยงเรามานั่งกับคุณ มานั่งกับพี่
กินแล้วไม่แซ่บกว่านี้
อืมเฮ้ยอืม
ร้านร้าน
คือกินข้าวอยู่เนาะ มันอย่างนี้นี่ล่ะ อืม <laughs> ยังไม่เลี้ยวมึงหลายเลยเดี๋ยวปากมัน
อยากให้นั่งลง เอาให้ยังไง
มาผีลูกมาทางผีมา พอนั่งตันทาง
นอนเนาะ มันเจียวยังมี
ไปลูกไปพี่น้องพี่ ไป ไป
โอ้ยฟังยังบ้างมันไปเที่ยวนึงว่ะ
เมื่อกุ้งเมื่อฝนหนาวลงมันมีไฟไป มีแต่
นอนไปแล้วนอนไปนอนเด้อ
เดี๋ยวพาบ่ไป จางปัง บ่หนาว
อันนี้บริมันเลย
คนที่เงี้ยๆก็คือ
ต้อง
มันมวยวันที่แปด
แม่ไปล้างน้ำเย็นนะ พาไปล้างมือน้ำเย็นนะ
จำเอา ว่าอยู่
บ่ม
ลูกคุยเอาคุยเอาแม่พ่อจำเอาว่าซั่น เขากันคุยเอาด้วย
เกี่ยวผู้คุยด้วย
มันทำเหลือน้อยนะผู้ชมเละ
กินบ่มันเป็นให้กิน อืม ของอีหลาเด้อน่ะ อีหลาเอาไปไว้แต่เล่นเงี้ยหน่อยเด้อยักยำอีหยังดอก
ขมเนาะ อะ
เฮ้ยกันคนดึง
ตายตายตาย
ตั้งยังหูจักแต่ได้หูจักเล่นดูขึ้นว่าจะเป็นอีหยังดอกเลย
หนาว หนาว
หนาว
หนาวเหรอ
เราเห็น
ปะโล
บ้าเลยนะ ข้อแข็ง
หนาวซั่นบ่
อากาศเย็น
หนาวก็เป็นสั่นดืด
ข้อแข็ง
ลาเจียวยังลูกหึ ลาเจียวยัง
อ่ะจุ๊บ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 
ดูแสบ
อ่ะจุ๊บเนี่ย
ผมกินข้าวหาหอม
มันหอมเขาเลย ดุดเลย หน้าตรงๆลูก
ไปลูกเข้าไป
เรื่องเปียกสม
มันมีข้าวเขาข้าว
เยี่ยเสือ
ลาเจียวยัง
เบียดแล้วเบียดแล้ว
พี่ ติ้งดองติ้งดองติ้งดองอยู่ลูก
ยังไม่ไปหอม
ดองมัน
เหี้ยเดี๋ยวนี้ถึงห้องคือเนาะ
ต้องเสียงแมว
ไปปั่นไปไรแมวแล้ว ไปเหมียวแล้ว
เหนื่อยข้ามหนึ่ง เนาะ เสียหนูไม่พอแค่เดียวนี้
ไม่กินข้าวยังมึงแม่แซ่บไม่เอาครับ
กินแล้วติดใจเนี่ย เสียตัวแข็ง
มีอันน้ำมันลงเยอะ
ไหม
น่าจะ
จากดีหาคนเป็นระวัง อย่าอุ้มจุด
กับลาบเป็ด
ของยาวผม ไม่ใช่ปลาสักปั่นมาก
กิน เหนียว นี่กับปั่นนอน
อย่าไปมากหรอกว่า จู้เหมียงกินได้ไหม
ไม่ได้
ดูมาเป็นเงินบ่
น้อง ข้างหลัง
กินเลยกินข้าว ยังมีตะวัน
คักเนาะ
มันเอาของปากแล้วมันเนี่ย ใช่
ข้าวครับ น่าอยากเข้าเลยเนาะ ว่า อยากเข้าตรงไหน
ร้านแต่ไม่เจอเป็ดตลอดตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสาเฮ็ด ไม่ใช่แต่หัว มันจะรู้เวลาของเราเพราะว่าก่อนว่า
ไม่บอกพี่ เวลาไป วนบอก นี่มารับตลาด แล้วละมา เมื่อเราบอก
ซื้อเนี่ย
อีผือ
ของล่าแต่ต้องคิด
เศร้าเอ็ด
หนาวหรือเปล่า
ต้องกินมันเลย
บ่
อืม เศร้าเอ็ด มือเขาเต็มมือแม่พาไปล้างน้ำเย็นหนาวของข้าว
ไปกดน้ำว่าน้ำไหลจากก๊อกมันบ่เย็นก็
จุดไฟสมอง
ทำใจ
ข้าง
ฉันเธอบอกไปเลยบ่
หมดแล้ว น้ำตาไป
เรื่องมึงบอกแล้วลูก
หัวซับ ข้าง ข้างไป
ป้ายังหาเลยน้ำเงินน้ำดำ
อุ่นได้เลยจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
เอาไป
เอ้า
เอออย่าไปดึงหัวปันเด้อ
ปันปันถอยลูกเฮ็บเฮ็บไปซะแล้ว
นั่นสิ นี่ธรรมดาเลยสิ
หมอจำภาพจำนี่นาครับ
เอาไป
ข้าวเปลือก
เอาไป
ไปคั่วเสี่ยวหมูก็ต้องคือว่า ลาบเป็ดไปนะ
มันบ่อยากสิ
คนไปหลายอยู่บ่
มันห่อนอยู่
ไม่บ่ไหวเชียว
ฮะ
มันจะกว่า
ได้ติดมาอยู่
เนาะน่าจะข้ามจริงอ่ะบอก
ข้ามเลยแม่ข้ามถอยหลัง
เอ้า
แอะอันนี้มันตกแล้วบอก
นั่นน่ะ
แปะละอัน ตกใส่กล่อง
อะไรวะนั่นลูก สิที่นี่ลูกนะ เอ้ยปากแลบๆนั่นจอม
ประมาณนั้นเนาะ
เป็ดเถ่าบ่พ่อ
ไง
ไปจะคนคือดีหัวมาหลายจ้ะ
ต้องไปเสร็จลงที่ มันเหี้ยนก็หลักตะวัน มันดับเดี๋ยวนี้นี่ มันเอาลงวัดเขา เขาเฮ็ดให้อื่นลงวัด มันเฮ็ดกินแรงว่าน
ไปจักตัว
ตัวเดียวตัวซีโร่
เดี๋ยวมาคนมาหลายจ้ะ
เป็น10 กว่าคนอยู่
คือกินบ่ตัวสิบจะเลยหัวมาก
บ่แซ่บ
อืม
บ่แซ่บเลย
ไป
นั่งทับขาเจ้าของ เออ
ไม่หันยืนเลย
คนเขาพยายามคิดปวดคิดแข็ง เขียว เป็น มันเขาเกี่ยหมากับมันหน่อยด้วย เป็ดตัว ที่เฮ็ดกับมัน
ก็คือสติบางทีมาซะ
ไผ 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 แซ่บบ่นี่อ้อนั่นอยู่บ่ ฮะหัวชนกันเร็วๆฮะ หัวชนกันเร็ว หัวชนกันอยู่บ่ ฮะ
อืม
หัวชนกันบ่
มันยมเด้อ
อืม อืม
มันมีถอยไปดันนั่งเดี๋ยวหัวไปไกลมีสุกเออ
เออน้องอ่ะ ยิ้มหวานจ้ะนะ อืม
ยิ้มหวานเอามาเร็ว
ยิ้มหวานกับว่าเป็นพูดเฮ็ดหน้างง อ้อ ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องเร็ว
บ๊ายบายทั้งพี
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย
เอาเอา เอา
ไป
จะปั่นกันมานั่งเบิ่งคุณนะ
ตามไป
ข้ามไปหาเนี่ย
เอาหันมาน้องหันมาน้อง
ลูก พี่ขนม
เฮ้ยอย่างนี้ขนมน่ะเห็นบ่ อืม
ขนมผักผู้น่ะ
อืม
เนาะ
ขอบคุณค่ะ หยุดนั่งดีๆลูก
เป็นนาจังไหนเด้อ
กึ๊บ
อืมอืม
โอ้ยได้ขนมแล้วคุณ
พุ่น นักมัน จะเป็นงานกล่องด้วย
เอาน้ำมาลาดไหม พูด
น้ำมันนั่นเขาเจ้าจะ
น้ำยังเขาเอิ้นอะไร
น้ำฟ้า
เอาแต่ตอนมันได้ไหมอย่าเอาน้ำใสๆมันไหล
โอ้ยไงเลย ไงทวนเลย
อดปอกขนมบ่ได้วะ
ดึงดึงจนไงเลย
นั่งอยู่ดีๆยังไง
ปอกขนมบ่ได้จักเที่ยวเว้ย
โอ
เอาฝาไปทั้งคุณแน่
้
ไปแล้ว
ทั้งหลังทั้งคุณ
ชิม
เออทั้งหลังทั้งหลังบองไว้
คุณน้ำยา
น้ำลมล้มจงมาเก็บ อยากจะมาหนาว นั่ง ยังมาหนาว
ขอบคุณหนาว
อยากจะมาหนาวเห็นโอ้โอ้โอ้เอา
ไม่ใช่เอาสิเอา
<laughs> โอ้ยจะไอคืออะไร
อุ้ย
อีแต่หนูคู่เนี่ยตีน้อยไอสิ
อายจังหวะพ่อ ซิมถนัด
แล้วกินประมาณแล้ว มาม่าใส่อินพอแล้ว ลืม
คุณรอบดึกครับ ไปมาแต่วัด
หืม
หนาววะ
นี่มันเข้ากันครับ
อืม
อย่าเสียงดังตัวอีฟองหูใส่เบิ้งใช่ อย่างสามบานเลยเพราะแล้วแม่มันหลายพวดเนาะ เดี๋ยวกินน้ำอยู่บ่นี่
กินน้ำกันบ่
ก็จะไปกินเบิดมันหลายไป
พูดไอ้ปัญญาขนมแล้ว เอาไอ้ปัญญาขนมแล้ว ไปแล้ว
เสียดีปีเถอะนะมันกินได้นะ
พุ่นพุ่นพุ่นเพิ่งไอ้ปันเอาขนมที่ไปแล้วพุ่นเห็นเนาะ
น้ำแซ่บอยู่
เอา
มันแซ่บเว้ย
หมอ
ถึงหมอเลยแม่ เออคนข้ามมากเลย แซ่บ
กินไม่ถูกใช่ไหม